ค่ะถามเรื่องอะไรคะ
ลุงเรืองมีเรื่องอะไรครับ
อ๋อคือว่าผมทำบัตรทอง ก่อนนี้อยู่โรงพยาบาลสุขสวัสดิ์ทีนี้เขายกเลิกไป
ครับ ครับ
อืม
เขายกเลิกไปทีนี้ผมก็รักษาอยู่ที่อนามัย
ผมถามแล้วกันว่าจะย้ายสิทธิ์บัตรทองหรือเปล่าเนี่ยโทรมาถามเนี่ยจะแจ้งสิทธิ์ย้ายสิทธิ์บัตรทองหรือยังไงครับ
อนา อ๋อ จะขอติดใหม่คือว่าเขาส่งผมอ่ะ จากอนามัยอันนี้เขาส่งผมไปนู่นวัดประยูร มันไกลบ้านมากผมอยู่เขตราชบุรณะ
เพราะว่าของเดิมของของเดิมมันเคยมีปัญหาไหม
แล้วอีก ของเดิมผมนี่อยู่อยู่โรงพยาบาลในสุขสวัสดิ์นะทีนี้เขามีปัญหากันทางรัฐบาลเขายกเลิกไง
ใช่ไหม เออเออใช่ใช่ใช่แล้วพอพอมาได้สิทธิ์ใหม่ไกลมากอืมเอา
เอายกอ่ามีช่วงนึงนะ
อืม
งี้พี่พี่พี่ลงเรื่องลงเรื่องลงเรื่องไม่คุยยาวไม่คุยยาว
โอ้
อืม
ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะ
ค่ะ
ถ้าเรา เราแจ้งย้ายก็ได้นี่
ใช่ย้ายหน่วยบริการได้แล้วก็สิทธิ์ก็เกิดทันทีเลย
แจ้งแจ้งย้ายหน่วยบริการได้ครับลุง
อืม
ไม่ผมต้องการให้มาอยู่นวมินทร์ใกล้ๆบ้าน ในหนังสือเขาก็บอกว่าต้องการส่งไปใกล้ๆ
นี่ไงนี่ไง นี่
ใกล้บ้านที่สุดทีนี้ส่งไปวัดประยูรในตรง ตึกท่านเจ้าคุณอะไรไม่รู้
แล้วเราไม่เลือกเหรอครับเราไม่ได้เลือกเองเหรอ
และ และ ไม่ได้เลือกเขาไม่ได้ถามคำเขาส่งไปเลย
ลุง
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยว
เรืองลุงเรืองลุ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 งไม่ไม่คุยยาวไม่คุยยาวลุงโทรไปหนึ่งสามสามศูนย์แล้วหรือยัง
เดี๋ยวลุงฟังก่อนนะคะอ่าฟังก่อนค่ะ
โทรไปแล้วเขาบอกว่า
ย้ายได้ไหม
เขาบอกว่าติดตรงนี้มันเต็ม
อ
อื
ื
มเอาถ้าเต็มมันก็ไม่
ม
เต็ม
ได้สิลุงถ้าเต็ม
และ
จ้ะจ้ะ
แล้วก็ไม่ได้เลย
อีกที่หนึ่งเขา เขาต้องไปไอ้มเหสักไอ้ตรง ทางบางรักอะไรที่เขาส่งตรงนี้ไปแล้วก็ต้องไปส่งนู่นอีก เพื่อผมต้องการให้ใกล้บ้านที่สุดถ้าผมนั่งรถ
เออ
แท็กซี่ไปก็ห้าร้อยก็ไม่ไม่อยู่
เอาแล้วถ้ามันเต็มแล้วทำไงอ่ะลุง
ผมขึ้นรถเมล์ก็ไม่ไหวแข้งขาก็ไม่ดีแล้ว
อืม
แล้วถ้ามันเต็มแล้วจะทำไงล่ะลุงครับ
มันไกลเหลือเกินเนี่ยผมไปถึงนู่นก็พอดีตายก่อน
เออ อย่าเพิ่งตายแต่
อ่า
<laughs> ก็เป็นโรคหัวใจไปไม่ถึง
อืมมี
มัน
ตึกท่านเจ้า
คลินิกชุมชนใน
เต็มมันเต็ม
คุณหรอก
พื้นที่ไหมล่ะคะอืม
แต่แต่ใกล้ๆนี่เราไปลงแล้วแต่เขาบอกว่าเต็มใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าทางถามทางสปชอะไรนั่นน่ะเรียกไม่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมสปสช
เขาก็บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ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 
สปสชหนึ่งสามสามศูนย์นั่นแหละค่ะ
ผม
เออ
ลุง
ต้องการให้
เออ
ที่ลุงโทรไป
เขาส่งมาใกล้ๆบ้าน
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวทีมงานรับเรื่องไว้หน่อย
อืม จ้ะ
รับเรื่องลงบันทึกเรื่องแล้วเดี๋ยวส่งให้หมอเจเด็ดเขาช่วยดูให้หน่อยเรื่องนี้นะเดี๋ยวลุงนะเดี๋ยวรับเรื่องเดี๋ยวให้ก็ทางสปสชดูให้นะลุงนะ
ยังเป็นปัญหานะอืม ค่ะ เดี๋ยวตามลุงเรืองให้นะคะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ